ใช้มือถือแทนกล้องนะครับไลฟ์สดบนคอมพิวเตอร์ โปรแกรม TikTok Live Studio จะมีวิธีและก็ขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องไลฟ์สดบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเผื่อว่าใครนะครับที่อยากจะใช้ Green Screen เปลี่ยนฉากหลังนะครับ อยากใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับต้องบอกว่าใช้งานบนคอมพิวเตอร์เนี่ยดีที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเสถียรมากๆ ไลฟ์สดได้ยาวนานนะครับ 4-5 ชั่วโมงได้สบายๆนะครับ และที่สำคัญเป็นการฝึกเริ่มต้นนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถใช้งานบนคอมพิวเตอร์ และอนาคตเราสามารถเปลี่ยนเป็นกล้อง เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีคุณภาพดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังไลฟ์สดผ่านมือถืออยู่นะครับ แล้วก็อยากจะมาไลฟ์บนคอมพิวเตอร์ โดยที่ยังไม่มีกล้องเนี่ย เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนที่เรามีอยู่นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับทำให้ภาพของเราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนในการทำนะฮะง่ายมากๆ ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทำการเปิดโปรแกรม หลังจากนั้นนะฮะให้เรามาฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ให้มาที่คำว่า Layout Scene นะครับ ถ้าใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้มาตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ฉากนะครับ ฉากตรงนี้สามารถบวกเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะฮะจะเป็นที่มา ที่มาตรงนี้แหละฮะจะเป็นการเพิ่มกล้องมือถือนั่นเองนะครับ ให้เรากดไปที่เพิ่มที่มาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เช็คตรงนี้นะฮะว่าถ้าของใครขึ้นเป็นกล้องโทรศัพท์แบบนี้ แสดงว่าใช้มือถือแทนกล้องได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็กดเข้าไปที่กล้องโทรศัพท์ครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นเขาจะขึ้น QR code แบบนี้นะครับ และก็ให้เราเนี่ยทำการสแกนนะครับ สแกนหมายความว่าใช้เครื่องที่เราล็อกอินเข้าไปนะครับ สแกนที่ TikTok ได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่สแกนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดสแกนเข้าไปนะครับ TikTok ก็จะให้ยืนยันนะครับว่าเราจะใช้ iPhone Camera ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แนะนำว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับ ให้ใช้ Wi-Fi อันเดียวกันนะครับ หรือให้เราอ่านขั้นตอนตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันนะครับ แล้วก็ให้เปิด TikTok นะครับ วิธีเปิดคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็แชร์กล้อง หลังจากนั้นให้สแกน QR code นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีการหมุน เห็นไหมครับ หมุน พลิกด้านนะครับ แล้วก็ flip กล้องนะครับ เห็นไหมจะเป็นมุมแนวนี้นะครับ flip แบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ flip แบบนี้ได้เลย เพราะนั้นถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะใช้งานแบบนี้นะครับ เราก็กดเพิ่มที่มา ตอนนี้เราก็ได้มือถือ iPhone นะครับ เป็นกล้องไลฟ์สดอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เราสามารถใส่ green screen ตั้งค่าต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ภาพของเราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครสนใจนะครับในเรื่องของการไลฟ์สดแบบนี้นะครับ มี trick ดีๆนะฮะกดติดตามช่องไว้นะครับ Boy Photo Trick นะครับ